เอากาแฟชงใหม่ๆอีกสักถ้วยเถอะนะ ส่งถ้วยมาสิ ฉันจะล้างให้ เขาถือถ้วยไปที่อ่างล้างชาม และล้างอย่างเรียบร้อย ประตูเปิดออก มอดีนเดินเข้ามา ดวงหน้าของเธอเหมือนดอกไม้บานไสว มีรอยยิ้มน้อยๆอย่างพึงใจปรากฏอยู่ที่ปาก เธอสวมเสื้อคลุมเป็นผ้าลายดอกไม้ ตัวเสื้อยาวเกือบละพื้น ชายทั้งสองมองดูเธอ และโจซอลก็พูดขึ้น รู้สึกดีขึ้นไหมจ๊ะมอดีน โอ้ยดีค่ะ ดีขึ้นมากเลยล่ะ เฟรนเอสพูด ฉันว่าเธอดูสบายดีนะเนี่ย เธอเดินมาที่เตียงนอนเล่น ตรงใต้หน้าต่าง แล้วนั่งลงที่นั่น วันนี้ช่างดูสดใสดีจริงนะ เธอพูดท่าทางสนเท่ เหมือนกับว่าวันนี้มันสวยเป็นที่หนึ่งในโลกงั้นแหละ อากาศมันดีจ้ะ โจซอลพูด ฉันจะจัดอาหารเช้ามาให้สักนิดหน่อยเอาไหมล่ะ มีข้าวโอ๊ตกับหมูเบคอนกรอบๆอยู่ในที่อุ่นอาหารแล้วล่ะ คุณทำอาหารให้ฉันเหรอเนี่ย เธอหัวเราะเสียงต่ำๆ เป็นเสียงหัวเราะอย่างมีความสุข ฉันน่าจะรับประทานอาหารที่คุณทำให้กินหรอกนะ แต่ชื่นใจแล้วที่ได้ยินคุณเอ่ยปากโจซอล ชื่นใจมากเลย ไม่หรอกค่ะ ฉันไม่อยากกินอาหารเช้า งั้นกาแฟล่ะ ฉันกำลังจะรินให้มันหมดในกา แล้วก็ต้มใหม่อยู่ทีเดียว เธอจะเอากาแฟต้มใหม่ๆสักหน่อยไหมล่ะ ไม่ค่ะ เธอพูด แต่ฉันไม่ได้เจ็บได้ไข้อะไรจริงจังหรอกนะ เป็นแต่ว่าไม่อยากจะฝืนใจน่ะ คงจะเป็นหนแรกนะเนี่ย โจซอลพูด เป็นอาการแบบใหม่อย่างหนึ่งของเธอสินะ เธอหายใจลึกๆ เริ่มต้นจะเอ่ย ฉัน ทำไมหรือจ๊ะ โจซอลถาม ฉันไม่รู้ว่าจะตั้งต้นยังไงดี จิตใจของฉันมันบินเตลิดไปใหญ่แล้ว โจซอลถือถ้วยที่เติมกาแฟเต็มไปที่โต๊ะ ถ้าเธอไม่ดื่ม ฉันก็ไม่ต้มใหม่ละ แต่น่าจะต้มดีกว่ามั้ง เผื่อบางทีเธออาจจะไม่ค่อยสบาย วิกเตอร์ก็กำลังจะมาดื่มกาแฟรอบสายของเขาอยู่เดี๋ยวนี้ด้วยล่ะ มอดีนทำท่าจะพูดถึงเรื่องที่เธอจำต้องบอกนั้น ด้วยอาการอิดๆเอื้อนๆชักช้าเหลือเกิน เธอยิ้มกับตัวเอง แล้วทำหน้าเอาจริงเอาจัง แล้วก็กลับไปยิ้มอีก เธอก้มลงมองดูมือ หงายฝ่ามือมาซ้อนกันไว้บนตัก ปล่อยให้นิ้วมือประสานกันเหมือนรังนก หมอเขาสั่งให้ฉันทำตัวให้สบายๆสักพักหนึ่ง เธอพูด โจซอลวางถ้วยลงแล้วมองดูเธอ ขยับเก้าอี้ให้หันมาหา แต่หมอเขาบอกว่าเธอปกติดีนี่นา เขาคิดว่าอาการมันเกี่ยวกับอะไรเหรอ และตอนนี้เธอพูดอย่างตรงๆและอย่างแจ่มแจ้ง โจซอล ฉันกำลังจะมีลูก เรากำลังจะมีลูกละจ้ะ เขาฟังไม่ถนัดในหนแรก เพราะเขาไม่คิดว่าจะได้ยินอย่างนั้น แต่ว่าคำพูดมันเข้าไปดังซ้ำๆในหูของเขาต่อ เขามีสีหน้าเฉยเมยมองดูเธอเขม็ง แล้วคำพูดมันเข้าไปดังซ้ำลึกๆอยู่ในขมองของเขา โจซอบังคับไม่ให้คางมันสั่นอยู่สักชั่วครู่ จากนั้นเขาก็ก้มหัวลงซุกกับแขนแล้วร้องไห้ เฟรนเอสมองเขม้นมอดีนอย่างพินิจ เธอมองตอบด้วยสีหน้าเอาการเอางาน ผงกหัวรับเป็นการยืนยัน แล้วยิ้มอีก อารมณ์ที่แกว่งไกวประดุจแผ่นดินไหว มันทำให้โจซอลปั่นป่วนนัก เฟรนเอสเมินหน้าหนีไม่ยอมมอง แต่มอดีนนั้นยิ้มอยู่ในใจ ก้มหน้ามองนิ้วมือบนตักของเธอ ที่มีท่วงท่าประคับประคอง ดวงหน้าของเธอถอยกลับไปสู่ความฉงนสนเท่ และเห็นร่างกายอันเร้นลับของเธอปรากฏอยู่ในดวงตา เธอเห็นเซลล์ปฏิสนธิอย่างใหม่เกิดขึ้นมาในโลก เป็นโลกใหม่ แต่ก็เกิดขึ้นตามรูปแบบของวัตถุที่จำกันได้นั่นแหละ คือเรื่องของไข่ที่ล่องลอยจากรังไข่ เรื่องของเซลล์ต่างๆที่แตกตัวออกไปได้อย่างกว้างขวาง และเรื่องของการเกาะตัวที่ไข่และการก่อให้เกิดเซลล์ปฏิสนธิ เรื่องของสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่างเป็นรูปเป็นร่าง มีสิ่งที่ยื่นออกมาคล้ายจะเป็นแขนเป็นขา และเป็นรังสีแห่งศูนย์พลังงาน เรื่องของอวัยวะสำหรับหายใจในน้ำที่อยู่กับส่วนที่เป็นรูปศีรษะ สิ่งที่เห็นยื่นออกมานี้วันนี้ก็จะได้เห็นว่าเป็นนิ้วมือ และจากนั้นก็เป็นร่างของมนุษย์ตัวน้อยๆที่มีอวัยวะครบถ้วน มีรูปร่างมิได้ใหญ่กว่าก้นดินสอดำ กำลังขดตัวแช่อยู่ในกระแสธารอุ่นๆ พร้อมกับดูดดื่มอาหารจากตัวมารดา และจะค่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นไปอันน่าตื่นเต้นนี้ บังเกิดอยู่เบื้องใต้มือที่โอบอุ้มไว้ด้วยความรัก และความปลาบปลื้มที่บังเกิดขึ้นอย่างช้าๆตรงหน้าตักของเธอนี้เอง และจากนั้นโจซอก็ลุกขึ้นยืน และเดินลงส้นไปยังหน้าต่าง แล้วมองออกไปยังท้องไร่ ดึงมือที่ไขว้หลังกันไว้แน่น พร้อมกับยกหัวไหล่ เอาละ เขาพูด ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เขาส่งเสียงดัง เหมือนจะพูดกับท้องไร่ผืนนั้น ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เขาหัวเราะ และหันหน้าที่แสดงความเบิกบานใจอย่างดุร้ายกลับเข้ามาในห้อง เขาปล่อยมือจากไขว้หลังมาตบสะโพกทั้งสองอย่างเบาๆขณะที่พูด ฉันได้ฟังมาว่าที่ในบางภาคของยุโรปนั้น เรื่องแบบเนี้ยเขาจะต้องออกไปที่โรงนา เพื่อไปบอกพวกวัวควายให้รู้ด้วย ทำไมเหรอ การเฉลิมฉลองทุกๆรูปแบบล้วนเป็นของดีทั้งนั้นแหละนะ เขาพูด ตอนนี้เรื่องมืดมนทั้งหลายก็เป็นอันพ้นไปเสียที ฉันเห็นจะต้องคุยถึงเรื่องของความมืดพวกนี้ได้บ้างล่ะ พวกเราส่วนมากที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งนี้นั้น เราอยู่กันอย่างกับว่าเราก็เป็นดิน และดินก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้น ต้นหญ้าที่งอกขึ้นมาจากพื้นดิน ก็เหมือนกับว่า โผล่ขึ้นมาจากรูขุมขนของเราเอง และฝักข้าวโพดเหมือนกลิดสีเขียวที่แทงออกมาจากลำต้นนั้น มันก็เหมือนกับว่าโผล่ออกมาจากท้องของเราแหละ นายก็รู้ละเฟรนเอส ว่าความแห้งแล้งที่ผิดฤดูนั้น มันแห้งเข้าไปในหัวอกยังไง และไอ้ความร้อนที่มีขึ้นอย่างมิได้คาดหมายนั้น มันเท่ากับว่า เราเป็นไข้กันยังไงแหละ เขาพูดต่อไปด้วยเสียงอ่อนโยน ชั่วอายุของพวกเราก็เหมือน เสาโตเต็ม อย่างของพวกอินเดียนแดง ที่สลักสลาเป็นรูปคนเรียงซ้อนกันขึ้นไปทีละคน จากคนแรกเรื่อยขึ้นไป เป็นการวางแผนไว้เพื่อคนข้างหน้า และคนที่เป็นหลานเหลนข้างหน้า ทุกคนสืบสายกันไปเป็นชั้นๆ ตามแบบแผนทางกรรมพันธุ์ เฟรนเอสยิ้ม ฉันคิดว่านายคงอยากจัดงานเลี้ยงสินะ ฉันจะพาเจ้าฝาแฝดมาร่วมด้วยล่ะ จะหาไอศครีมกับวิสกี้มาให้ และจะเชือดไก่งวงมาด้วยสักตัวหนึ่ง ตอนเนี้ย มันจะเป็นวาระของความมหาสนุกเชียวละโจซอลเอ้ย จะเอายังไงล่ะจ๊ะ โจซอลพูด ตอนนี้ไอ้ความมืดในหัวใจมันก็หายไปแล้ว ฉันคงจะพูดถึงสิ่งมืดๆนั้นได้เสียที แต่ฉันก็จำมันไม่ค่อยจะได้เสียด้วยสิ จำไม่ได้ว่า ฉันมีความรู้สึกว่า ฉันมีชัยชนะอย่างไรบ้างในตอนนี้ เขาเดินไปที่เฟรนเอส ฉันมองเห็นว่าตัวเองและความทรมานของตัวเอง มันหมุนคว้างออกไปจนพ้นสายตา และพ้นความรู้สึกนั่นแหละ ความทุกข์เช่นนั้นมันทรมานอยู่ในเลือด และในหัวใจ ว่าการสืบทอดทางสายเลือดอันล้ำค่า ซึ่งปกป้องให้ฝ่าพายุร้ายกันมานับพันปีนั้น ต้องมาโดนตัดขาดลง โดยไม่อาจก่อกำเนิดผู้สืบทอดต่อไปได้ เหมือนเป็นเกสรดอกไม้ ที่เกิดมีเห็ดรามาเกาะกินเสียแล้ว เรื่องมันจบไปแล้วน่าโจซอล นายอยากจะเชิญเพื่อนฝูงมางานเลี้ยงบ้างไหมล่ะ มอดีน เธออยากจะให้ใครๆเขารู้กันเร็วๆอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ ทั้งสองมองไปที่เธอ เฟรนเอสพูดให้ดังขึ้นอีกหน่อยเพื่อให้เธอสนใจ มอดีน เธออยากให้ใครๆเขารู้เรื่องนี้ไหมจ๊ะ เธอยิ้ม อ๋อ อยากสิ ทำไมล่ะ เป็นอะไรไปเหรอคะโจซอล คุณไม่ดีใจหรอกเหรอ ดีใจ อ๋อ ดีใจจ้ะ แต่ไอความจดจำอันเจ็บปวดนะสิ มันเหมือนการมองเขม้นเข้าไปในโลงศพ เห็นสิ่งที่อยู่ในนั้น คือดวงหน้าของคนตาย ที่เห็นแล้วไม่อาจลืมได้ ถ้าไม่มอง เราก็จะไม่เห็นหน้าของคนตาย และจิตใจอีกด้านหนึ่งก็ไม่คิดจะกล่าวคำอำลาได้หรอก และนั่นมันก็เหมือนกับการที่ฉันย้อนมองไปสู่ความเศร้าสร้อยที่ฝังลึกอยู่ในใจนั่นแหละ จิตใจมันปฏิเสธเรื่องความเป็นหมันอย่างสิ้นเชิง ฉันจำได้ว่าใจมันรู้สึกยังไง มันมีความมั่นใจเช่นไร ฉันปฏิเสธไอ้เรื่องเศร้าๆพรรค์นั้นอย่างเด็ดขาด หรือไม่อีกทีก็ทำให้เห็นว่าเป็นเรื่องน่าขันเสียเลย เรื่องน่าขันที่ขมขื่นนั่นละฉันจำได้อย่างคลุมคลุมเครือเครือว่าตอนเนี้ยมันก็จะเกิดความสงสัยที่น่าเกลียดชังขึ้นมาอย่างช้าๆ และสามารถจะไหลเลื่อนเข้าไปในหว่างความรู้สึกของหญิงและชายได้มากขึ้นทุกที โดยที่ทั้งสองฝ่ายก็จะอ้างว่า ตอนนี้ยังหรอก เรายังเลี้ยงลูกไม่ไหวหรอก ถ้าเราไม่สามารถเลี้ยงลูกให้ได้ดีเต็มที่แล้ว เราก็ยังไม่อยากจะมีลูกหรอก หรือไม่ก็อาจจะพูดว่า ในโลกนี้มีเรื่องสำคัญที่เราจะต้องกระทำกันอยู่หรอก เป็นงานสำคัญมากกว่าการที่มีลูกจะทำให้เกิดอุปสรรคได้ เวลาของเราเป็นสิ่งมีค่ามากกว่าที่จะมาคอยฟังเสียงเด็กร้องไห้งอแง หนวกหู สับสน แล้วก็สิ้นเปลืองด้วยล่ะ เมื่อจัดงานเลี้ยงขึ้นมาแล้ว มันจะทำให้เธอเหนื่อยไหมเนี่ยมอดีน เฟรนเอสถาม เธอไม่อยากให้เราจัดงานแบบเฮฮาอย่างนั้นหรือเปล่าจ๊ะ ฉันอยากให้จัดนะ เธอพูด ฉันอยากให้เป็นงานเลี้ยงที่มันกรีดกราด เอะอะ โครมคราม และบ้าๆบอๆอย่างนั้นล่ะค่ะ โจซอล คุณเลิกคิดเรื่องเศร้าหมองอย่างนั้นเสียเถอะค่ะ โจซอล เรื่องมันรวดเร็วจัง เขาพูด เหมือนแผลที่ได้รับการเยียวยาให้หายได้ โดยไม่เหลืออะไรจะต้องจดจำกันอีก นอกจากรอยแผลเป็นตรงผิวหนัง ที่ไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างนั้นแหละ คนที่มีความสมบูรณ์พร้อมเท่านั้นเอง ที่จะพูดถึงเรื่องความเป็นหมันได้อย่างเต็มที่ คนที่เป็นหมันน่ะ รู้สึกว่ามันมีความเศร้าอย่างเร้นลับ เหมือนมีมีดเข้าไปเชือดเฉือนอยู่ในไส้ในพุงล่ะ คนเป็นหมันเท่านั้น ที่รู้แจ้งแทงตลอด ถึงกฎอันยิ่งใหญ่สองประการที่ขาดหายไป โดยที่เขาผู้นั้นจะต้องเป็นอยู่ และเป็นไปกับชีวิตในแบบนั้นโดยตลอด คือการถือไฟเอาไว้ส่งทอดต่อๆกันลงไป สายเลือดจะต้องไหลเลื่อน และเซลล์สืบพันธุ์เพื่อถ่ายกรรมพันธุ์ พร้อมจะสืบต่อได้อย่างเรียบร้อย เขาหยุดชั่วครู่แล้วสั่นหัวไปมาแรงๆ วิกเตอร์เดินมาที่มุกแล้วก้าวเข้ามาในครัว เขาสวมกางเกงเอี๊ยมชุดทำงาน กับเสื้อเชิ้ตเปิดคอสีฟ้า แขนทั้งสองข้างกลำแดดเป็นสีน้ำตาล ผมคิดว่าจะเข้ามาหากาแฟดื่มสักถ้วยล่ะครับ เขาพูด เมื่อเขาจับความรู้สึกที่กรุ่นอยู่ในห้องนี้ได้ก็เลยเงียบเสีย โจซอลเคลื่อนกายเข้าหามอดีน และมองดูเธอเหมือนกับว่า เธอเป็นคนใหม่ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอผงกหัวขึ้นมอง สายตาของเธอผ่านไปที่วิกเตอร์นิดนึง แล้วจึงช้อนขึ้นจ้องหน้าโจซอล มอดีน เขาพูดอย่างอ่อนโยน แบบลองซ้อมเรียกชื่อเหมือนกับว่าไม่เคยเอ่ยชื่อนี้มาก่อนเลย อากัปแห่งความกังขามันมาปรากฏอยู่ในดวงตา เขาถอนหายใจหนักๆ ด้วยอาการสะท้านของความรัก มอดีนจ๊ะ เรามีลูกแล้วนะ เขาพูดอย่างที่มิใช่เป็นการเล่าแจ้งแก่เธอหรอก แต่เป็นเสียงเหมือนซ้อมพูด วิกเตอร์ชูหัวขึ้นอย่างฉับพลัน คุณพูดว่าอะไรนะ แล้วโจซอลก็หมุนตัวมาทางเขา นายฟังนะ เรามีลูกแล้วโว้ย เขาตะโกน เราจะมีเด็กอ่อนมาเล่นอยู่ในบ้านนี้แล้วล่ะ จะมีเจ้าหนูน้อยมาเล่นตามฝุ่นธุลีนั่น จะมีเจ้าตัวที่กำลังเติบโตมาเที่ยวเบิกฟ้า แล้วไล่เตะไก่ไปให้พ้นเพื่อหาไข่ไก่แหละ ร่างโจซอลไกวไปข้างโน้นข้างนี้ เขาหัวเราะเป็นระลอกด้วยความยินดีอย่างสุดซึ้งเหมือนคนบ้า จะต้องมีคำถามและคำตอบเยอะแยะเชียวนะ นายเข้าใจไหมเนี่ย เราจะต้องกลับไปค้นเรื่องอะไรใหม่ๆทั้งโลกทีเดียวล่ะ ได้ยินไหมล่ะ ที่ดินผืนนี้จะต้องมีพันไม้ของตัวเอง งอกงามขึ้นมาจากดินที่นี่ เกิดขึ้นมาเพื่อดินที่นี่ และต้องรู้จักดินที่นี่ล่ะ เสียงของเขาอ่อนลงอ่อนลง จนเกือบเป็นเสียงกระซิบ และในตาของเขามองเขม้น ลูกของเราจะนอนคว่ำ อกและแก้ม แนบพื้นดิน นิ้วตีนของไอ้หนูมันจะเตะขี้ดิน และหูของมันก็จะฟังเสียงดิน แล้วพื้นดินก็จะพูดกับมัน วิกเตอร์ยิ้ม หน้าตึง เป็นยิ้มที่ซ่อนอยู่ในหน้า สายตาของเขามองดูตาโจซอล แล้วมองเลยไปยังมอดีน ยิ้มของเขามันเป็นยิ้มที่ฝังลึกยิ่งขึ้นไปอีก ขอแสดงความยินดีครับโจซอล เขาพูด เรื่องอย่างนี้ก็ต้องมีการฉลองกันละ แต่คุณพูดว่าไอ้หนูน่ะ คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นเด็กผู้ชาย โจซอลตะโกนลั่น ฉันจะรู้ได้ยังไงเล่า ฉันจะเลือกไปทำไมกัน การสืบทอดของฉันไม่มีวันดับสิ้นละ ฉันไม่ทำให้ขาดตอนแล้วล่ะ ลูกชายก็ได้ ลูกหญิงก็ได้ มันจะมีมาอีกหรอก มีทั้งลูกชายหรือลูกหญิงแหละ เขาเดินเข้าไปจนใกล้ แล้วเอากำปั้นทุบที่หน้าอกของวิกเตอร์เพียงเบาๆ แต่ก็ทำเอาเซถอยหลังไปนิดหน่อยแหละ เรามีลูกแล้ว เขาพูด กำลังโตวันโตคืนอยู่ที่นั่นล่ะ เป็นลูกที่เกิดจากฉันนะ นายได้ยินไหม ลูกเกิดจากฉัน และเป็นเชื้อไขของฉัน ยิ่งกว่านั้น ยังเป็นเชื้อไขของทั้งหมดที่ให้กำเนิดฉันมาด้วยล่ะ เป็นสายเลือดของฉัน เป็นแบบฉบับของฉัน เป็นของพวกเรา เหมือนใยแมงมุมแลละยิบดุจเส้นไหม ที่ห้อยระย้าลงมาจากชั่วอายุขัยที่เหลือเชื่อนั่นแหละ โจซอลนั่งลงด้วยอาการเหน็ดเหนื่อย แต่ในชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง เขาก็ทิ้งศีรษะไปข้างหลัง แหงนหน้าหัวเราะก้อง แล้วโจซอลก็ลุกขึ้นยืน ยกขาเหยาะย่างเหมือนม้าตัวหนักๆ เยื้องย่างด้วยท่าเต้นรำอย่างตั้งอกตั้งใจ พร้อมกับเสียงหัวเราะ เขาเต้นรำในจังหวะวอลซ์ แขนทั้งสองข้างทำท่าเหมือนโอบประคองคู่เต้นของตนไว้ เขาก้าวเท้าหนักๆ หัวเข่างอ และวิทยุเครื่องเล็กๆ เครื่องนั้น ก็กำลังเล่นเพลงจังหวะวอลซ์ให้เขาเต้นอยู่ด้วยพอดี เขาก็เลยทำท่าโง่ๆ เหมือนเด็กที่สนุกสนานอย่างโง่ๆนั่นแหละ มอดีนมองดูเขาด้วยนัยตายิ้มย่อง นัยตาของวิกเตอร์นั้นคงมองตามไปเรื่อยๆ แล้ววิกเตอร์ก็เดินไปเติมหม้อต้มกาแฟ ด้วยท่าทางแสดงรังเกียจ เฟรนเอสนั้นหัวเราะเอิกอาร์กกับอาการงุ่มง่ามที่น่าขันของเขาอย่างครื้นเครง ฉันไม่เคยเห็นนายทำแบบนี้เลยนี่โจซอล เขาส่งเสียง ก็ฉันยังไม่มีเหตุผลที่จะทำนี่นา โจซอลพูด แล้วเขาก็หยุดเต้นรำ อย่างว่าจะมีเหตุผลหรือไม่มีก็ตามเถอะ ฉันก็มีงานเล็กๆน้อยๆที่จะต้องทำอยู่ดีแหละ พวกเขาน่ะไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลหรอก ไม่ว่าทางดีหรือทางชั่วทั้งนั้นแหละ โจซอลยืดตัว ทำท่าสูงส่ง ล้อเลียนอากัปกิริยาของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ข้าขอประกาศณที่นี้ ให้วันนี้เป็นวันหยุดงาน เป็นวันหยุดงาน และเอื้อนเป็นสุรพจน์ ข้าขอประกาศณที่นี้ ว่ามิให้มีการทำงานจุกจิกใดๆทั้งสิ้น จงให้เจ้าฝาแฝดของเจ้ามันทำงานแทน หรือจะไม่ให้มันทำก็ตามใจ ผู้ใดที่ต่อล้อต่อเถียงข้า ข้าก็จะพลิกมือของข้าอย่างแบบนี้ และผืนนาของเจ้าก็จะหายวับไปทันที เขาหัวเราะกับเรื่องขันขันของตนเอง ผู้ใดที่ยังเถียงไม่ยอมเลิก ข้าก็จะพลิกฝ่ามือทั้งสองครั้ง อย่างแบบนี้ แล้วตัวของเจ้าก็จะหายวับไปเลย เขาหมุนตัว วิกเตอร์ ของอยู่ในตู้นั้น หยิบวิสกี้ออกมา หยิบแก้วออกมา เจ้าอยากให้มีงานเลี้ยง งานเลี้ยงก็จะเริ่มณบัดนี้ จักรพรรดินีพระองค์นี้ เขาโค้งไปทางมอดีนและมองดูเธอ คอหอยของเขามันชักตีบขึ้นมาจนเกือบจะแสดงต่อไม่ได้เสียแล้ว